สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม Fishing Island Fishing Paradise นะครับผม ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่เพิ่งเปิดให้เล่นนะครับผมเมื่อไม่กี่วันก่อนเนาะซึ่งผมบอกเลยนะ เกมนี้อ่ะแม่งมีมานานแล้วเว้ยท่านผู้ชม มีมันนานมาก เรียกว่าตั้งแต่สมัยผมอยู่ประถมอ่ะ ผมจำได้เลยนะว่าผมเคยดูเกมเนี่ยตั้งแต่อยู่ประถมอ่ะ ผมจำได้ว่าผมดูแบบเซิร์ฟนอกมั้งถ้าจะไม่ผิดแล้วผมแบบอยากเล่นมากคือแบบอยากเล่นมากอะแล้วผมไม่รู้ว่าจะโหลดยังไงตอนประถมอะแบบเชี่ยอยากเล่นอะคือแบบมันเป็นเกมตกปลาที่มันดูมันมากเลยนะท่านผู้ชม สุดท้ายมันก็เข้ามาในเซิร์ฟ global แล้ว ซึ่งผมก็รู้สึกดีใจมากที่จะได้แตะเกมนี้สักทีหนึ่งนะครับผม เกมนี้นะครับเป็นเกมที่เก่ามากๆ แต่ถามว่ามันสนุกอ่ะคือมันเป็นเกมที่เก่าแต่สนุกมากๆเลยนะเป็นเกมตกปลาที่สนุกเกมหนึ่งเลยนะครับผม อ่ะมาถ้าท่านผู้ชมยังไม่เคยลองเล่นอ่ะอย่าผมมาเล่นให้ดูเลยแล้วกันว่ามันสนุกยังไงนะครับผมถึงจะเป็นแค่เกมตกปลาก็เถอะนะ อ่ะ ซึ่งเกมตกปลาเกมนี้เนี่ยมันจะเช็คค่าพลังของในตัวละครเรานะครับผมซึ่งมันก็จะมีกาชาให้เปิดด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงหลายอย่างก่อนเลยดีกว่านะครับอ่ะมาอย่างแรกเลย เกมนี้เนี่ยปลาทุกตัวมีค่าพลังนะครับผมถ้าเรามีค่าพลังเยอะกว่าปลาเราก็จะตกปลาได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งค่าพลังก็จะมาจากพวกเบ็ดตกปลาที่เกี่ยวเบ็ด ของสวมใส่แฟชั่นอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็คน อะไรอย่างนี้เพิ่มเติม แล้วก็จะมีพวกเรือเนี่ยถ้าเรือก็เพิ่ม buff ให้เราด้วยนะครับผมทำให้เราตกปลาได้ง่ายขึ้นก็ ถือว่าเป็นเกมตกปลาที่เราต้องหาของมาใส่ตัวละครทำให้เราตกปลาได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็สุดยอดจริงๆนะเกมนี้ อ่ะงั้นเราลองตกปลาให้ท่านผู้ชมดูสักตัวสองตัวก่อนแล้วกันว่ามันหนุกยังไงนะครับผม อ่ะมา อ่ะวงขึ้นก็มาแล้ว อันนี้สอนระบบใหม่นะครับเพราะผมเพิ่ง unlock ไอ้นี่นะอ่ะ ไอเหรียญตานี้ก็คือต้องกดให้มันทำลายมันก่อนเอ้ย แม่งไงไม่เป็นไร อ่ะ ประมาณนี้ ก็คือเราต้องกดตกปลาตอนที่มันมีวงขึ้นนะครับผมถ้ามีวงขึ้นปุ๊บก็ให้เรากดตกปลาเลยนะครับผมกดแบบเหมือนเกม rhythm game คล้ายๆกันนะครับ แต่อันนี้มันก็จะมีแบบลูกเล่นเยอะกว่าเนาะ อ่ะ เนี่ยมันก็จะมีแบบปลาตัวเล็กตัวใหญ่นะครับผมถ้าเป็นปลาตัวใหญ่ก็จะมาหน้านี้เนาะ ซึ่งมันว่ะคือจริงๆนะ คือเป็นเกมที่ผมรู้สึกแบบโอ้ชอบมากเลยอะ อ่ะ มา เห็นปะ damage ที่เราทำใส่ปลาได้ก็มาจากของที่เราสวมใส่นะครับผมซึ่งผมก็ทำ damage ได้ประมาณ300กว่าๆแล้วตอนนี้ คือตอนแรกมันจะทำ damage ได้ประมาณแบบ10-20แล้วก็ขึ้นค่อยขึ้นทีละนิดทีละหน่อยนะครับผมก็ประมาณนี้กับเกมตกปลาเนาะอ่ะ ต่อไปนะครับผมก็จะมีพวกคลับนะครับก็เป็นกิลนั่นแหละอ่ะ ตอนนี้กิลของผมก็น่าจะเป็นกิลระดับหนึ่งอะมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> คือผมแบบรีบเล่นแล้วรีบเข้ามาเลยนะครับผมกิลนี้เนาะ มันดูอันดับกิลไงวะ Guild ranking อันนี้ไงเห็นปะ กิลผมอันดับหนึ่งนะครับผมไม่ใช่กิลผมสิกิลใครก็ไม่รู้แหละแต่ผมเขาก็รีบเข้าอ่ะเพราะแบบเห็นอันดับหนึ่งอยู่ใช่ไหมล่ะก็เลยแบบรีบจอยมาเลยนะครับผมถ้าใครอยู่กิลอันดับหนึ่งในเซิร์ฟก็ถือว่าอยู่กับผมแล้วกัน <laughs> นั่นแหละนะครับผม แต่ผมบอกเลยนะว่า top guild นี่คือแบบโหดมาก damage 500ค่าสัตว์เลี้ยงอีก 20,000คือแบบโหดมากๆเลยอะ ซึ่งไม่ใช่แค่ของสวมใส่นะครับผมที่เราจะเพิ่มพลังโจมตีให้เรานะเรายังมีพวกสัตว์เลี้ยงหรือก็คือสปิริตที่จะมาคอยช่วยเราตกปลาได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับผม ซึ่งสปิริตก็จะมี rarity ต่างกันก็คือ3ดาวถึง5ดาวเนาะส่วนของสวมใส่ของเราจะมี rarity 2ดาวถึง4ดาวนะครับผมก็ถือว่า เป็นระดับความหายากของไอเทมนั่นแหละ ก็จะมีไม่ใช่แค่ตกปลานะครับผมเรายังมีระบบต่อสู้ด้วยนะครับก็จะเป็น PVP กับ Player ด้วยกันเองนะครับแล้วก็มี Weekly Stage ซึ่งสามารถเล่นได้ ทุกๆสัปดาห์นะครับผม Weekly Stage เนี่ยก็จะเป็นพวกตีแล้วก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับผมก็คือของพวกนี้เอาไปอัพตัวละครได้นะครับก็ถือว่าใช้ได้ แล้วเรามาลองระบบ PVP กันดูดีกว่านะครับผมว่ามันจะง่ายหรือยากเนาะแต่ผมบอกเลยนะครับว่า PVP เกมนี้เนี่ยแม่งยากมาก คือมันวัดกันที่ของสวมใส่เลยอะเกมเนี่ยคือใครของสวมใส่กากนี่คือแบบไม่ไหวนะครับผมคือแบบสู้ไม่ได้อะมา เนี่ยแล้วก็แบบเราจะมาขับเรือแล้วยิงปืนใหญ่ใส่กันและกันนะดูดิคือแบบโอ้โหมันมากนะครับแต่เนื่องจากว่าผมก็เล่นมาช่วงสักระยะหนึ่งประมาณวันสองวันได้แล้วก็ทำให้ผมมีของค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็ชนะแบบง่ายๆเลยนะฮะ แต่บอกเลยว่าแรงขึ้นอ่ะยากมากแต่แรงลดทีนี่คือลดแบบลดน่ากลัวมากเลยนะเอาจริงๆอ่ะ เฮ้ยอันนี้เอามาตีต่อตีต่อมายิงจะยิงให้ยับเลยนะครับตอนจังหวะนี้ มางั้นเรือยิงใส่กัน ก็แน่นอนอยู่แล้วนะคือ <laughs> ของผมทำมาเยอะอ่ะ โอ้อันนี้น่าจะไหวอยู่ไป ถ้าเรายิ่งตีคนที่เก่งๆเนี่ยเราจะได้แต้ม PVP เยอะขึ้นนะครับผม ไปยิงแล้วครับยิงยิงยิง โอ้โห เรียบร้อยนะครับแหม แล้วผมบอกเลยนะหลังจากเนี้ยประมาณปีหนึ่งอ่ะแม่งจะยิงกันมันกว่านี้อีก PVP อ่ะมันจะมันมากเลยนะ 7,200เหรอผมสาม เฮ้ยไหวน่ะพลังโจมตีมันน้อยกว่าผมแต่ค่าสปิริตมันเยอะกว่าเฮ้ยแต่ก็อาจจะไหวใครจะไปรู้มางั้นเรือกันใส่กัน อุ้ยแต่เลือดมันเยอะกว่า เฮ้ยแต่ผมตีแรงกว่ามันนะ มาลองดูใครจะชนะวะ อุ้ยเชียร์แล้ว โอ้ชิบหาย อุ้ยจะแพ้เนี่ยถามจริง ไม่ต้องพลิกได้ต้องพลิกได้ มาแล้วระบบยิงนะครับอันระบบวันนี้จะช่วยเราให้เราได้ damage แรงขึ้นเนาะ2,009ชนะนะครับโอ้โห อุ้ยเกือบแล้ว เนี่ย PVP มันก็จะมันอย่างนี้แหละนะครับผมคือมันวัดกันที่ของเลยแหละ PVP อ่ะ คือใครของแบบเยอะกว่าก็ชนะไปเลยอ่ะ นะ ซึ่งของหาจากไหนนะครับของเราก็จะหาจากการตกปลาได้บ้างนิดเล็กน้อยนะครับผมแต่ส่วนใหญ่จะมาจากกาชาเนาะ คือถ้าใครเปิดกาชาเยอะกว่าเกมนี้ก็นั่นแหละของเยอะกว่านะครับผม และแน่นอนพูดถึงเกมกาชาแล้วเราก็จะมาเปิดกาชากันสิครับรออะไรล่ะโอ้โห แม่แต่ขอ PVP แค่มันมันกว่านี้ก่อนแบบแม่งติดมันมาก โอ้อันนั้นโหดมากเลยอันคนกลางแล้วกันคนกลางไม่มีของนะครับก็น่าจะชิวๆเลย แล้วเมื่อกี้คนยากสุดแม่งค่าพลังเยอะกว่าผมเยอะเลยอะ โม่ง เรียบร้อยนะครับผม ก็ไต่แรงขึ้นไปเรื่อยๆ โอ้ชิต แม่งเลเวล20อะผมเพิ่ง15เองอะแล้ว top เซิร์ฟและหัวกิวผมนี่คือแบบเลเวล25โคตรแบบเล่นทั้งวันเลยป่ะน่ะผมแบบเอาจริงๆเวลาเล่นเกมนี้ผมมันก็มีเยอะนะแต่แบบเยอะไม่เท่าเขาอะคือแบบสงสัยแบบเขาน่าจะเล่นทั้งวันแน่เลยนะครับผม ก็ว่านะ <laughs> มันจริงอะเกมเนี่ยมันเล่นเล่นเพลินมากเลยนะตกปลาไปขายปลา ทำของนะครับผมแบบโอ้เยอะ โอเคพี่จบแล้วเราจะไปพูดถึงระบบอควาเรียมต่อนะครับผมอควาเรียมทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือเราจะเอาปลาที่เราตกไปเนี่ยใส่ไว้ในอควาเรียมนะครับผมซึ่งปลาเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้เราได้ของด้วยนะครับถ้าเราส่งพวกเขาไปหาของ ซึ่งการจะส่งพวกเขาไปหาของได้เนี่ยเราก็ต้องตกปลาชนิดนั้นให้ได้ก่อนนะครับผมแล้วก็มายัดใส่อควาเรียมเนาะ เนี่ย แบบอันเนี้ยของอัพเกรดของเนี่ยก็ต้องใช้ปลา6ตัวนะครับผมก็ต้องใช้6ตัวนี้ในการตามหาของเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่ะ อันนี้ก็เอาไปหาของเลย เพราะว่าผมใช้นะครับของมันจำเป็นมาก แล้วก็เกมนี้เนี่ยเงินจำเป็นมากๆด้วยนะครับคือถ้าใครบริหารเงินไม่ค่อยเป็นก็เติมไปเลยแล้วกันเพราะว่าแม่งเงินใช้เยอะนะครับจริงๆใช้เยอะมากเกมนี้นะ อ่ะ แล้วก็มีระบบอีกระบบหนึ่งนะครับผมนั่นคือระบบตีบอสเนาะแต่ ตีบอสเหรอเดี๋ยวผมจะหาบอสให้ท่านผู้ชมมาดูแล้วกันว่ามันตียังไงนะครับผมอ่ะการหาบอสนะครับจะหาได้จากการตกปลาเท่านั้นนะครับผมคือถ้าเราตกปลาเนี่ยเราก็มีโอกาสได้เจอบอสนะครับ ซึ่งบอสก็เป็นปลาที่หายากมากๆนะครับผม ซึ่งก็เป็นการตกที่ยากด้วยนะครับแล้วก็จะมี Beast Monster ด้วย Beast Monster เนี่ยเป็นสัตว์ ดุร้ายในทะเลนะครับผมซึ่งเราก็จะมาตีกันด้วยนะครับถ้าสมมุติเจอนะ ถ้าเจอก็ดีนะครับ โอ้ปลาตัวนี้เลเวล14แล้วเว้ย และเป็นธาตุไฟด้วยนะครับผม ซึ่งปลาธาตุไฟเนี่ยมันก็จะมีระบบธาตุเข้ามาเกี่ยวอีกนะครับในเกมนี้ ปลาธาตุไฟแพ้ธาตุน้ำนะครับผมปลาธาตุพืชแพ้ไฟนะครับและปลาน้ำก็แพ้พืชนี่แหละมันจะมี3ธาตุแล้วก็มีอีก2ธาตุพิเศษนะครับนั่นคือธาตุแสงกับธาตุมืดเนาะ นี่แหละครับผม Beast Monster Appear นะครับผมนี่ก็คือการตีบอสนะครับผมเราก็จะมาตีกันเลยนะฮะอ่ะ ผมก็แค่แนะนำระบบคร่าวๆในเกมนี้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่ามันน่าเล่นแค่ไหนนะครับผม การตีบอสก็เหมือนกับการตกปลานะครับผมคือเราต้องกดตามวงกลมที่มันมานะ ก็คล้ายๆกันเลย แต่การตีบอสมันจะยากนะครับผมเพราะว่ามันเลือดเยอะมาก แล้วก็แนะนำอย่าทำ combo หลุดนะครับถ้าทำ combo หลุดเนี่ยคือเลือดเราลดด้วยนะครับแล้วมันจะชิบหายเลยแหละเอาจริงๆแล้วผมทำหลุดไปแล้วหลายรอบเมื่อกี้เลย โอ้ย มา อันนี้ก็คือถ้าเรากดไม่โดนเนี่ยคือเราจะโดน damage ใส่กับบอสแรงมากเลยนะครับผมดังนั้นต้องกดให้โดนนะ สมาธิสมาธิ ทำ combo โอเค ยิ่งเราทำ combo เยอะนะครับเราจะทำ damage ใส่บอสได้แรงขึ้นนะครับผมดังนั้นอย่าทำ combo หลุดนะผมแนะนำเลยว่าอย่าทำ combo หลุด โอ้ shit 30 combo แล้วเมื่อกี้โอ้โหอะไรวะ นี่บอสแค่เลเวล3เองนะท่านผู้ชม ลองคิดดูนี่แค่เลเวล3แม่งโหดขนาดนี้แล้วอะลองคิดดูถ้าบอสเลเวล100นี่มันจะขนาดไหนวะ7 วิไม่ทันว่ะ โอ้ย combo หลุดอีก ไม่ทันแล้วนะครับเหลือ 4,000 HP หรอ เอ้าพลาดโอ้โหโดน damage อีกโอ้ตายไม่ทัน3 วิ โอเคนะครับไม่ทัน เราตีไม่ทันไม่เป็นไรนะครับผมเพราะเราสามารถตีบอสได้เรื่อยๆจนกว่าเวลามันจะหมดเนาะซึ่งบอสตัวนี้จะหายไปในอีก21 นาทีเนาะเราก็สามารถตีได้เรื่อยๆจนกว่าบอสจะตายนะครับผม แต่เสียดายว่ะแม่งเหลือเรื่อยแค่นิดเดียวเอง โอ้โหแล้วผมต้องมาเสียการลงบอสไปอีก2อีกทีหนึ่งแบบฟรีๆเลยเนาะ แต่ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะของ drop บอสเนี่ยมันเอาไปอัพของอุปกรณ์เราได้เนาะของ drop บอสก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นของอัปเกรดของแล้วก็ของ craft ต่างๆนะครับผม ซึ่งระบบ craft ของก็ถือว่า ผมชอบมากเลยระบบ craft ของเนี่ยแม่ง คือเราสามารถ craft ของให้เราเก่งขึ้นได้อีกต่างหากนะครับผมอยู่ไหนวะ แป๊บหนึ่งนะ craft ของไงวะ <laughs> ผมจำไม่ได้เอาไว้อยู่ไหนวะเนี่ย ชิป ไม่ใช่ potion สิ อันนี้บวกช่องนก เอ้ยมันคราฟของยังไงนะ คือปุ่มมันก็เยอะนะครับผมก็ยังไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่เนาะตอนนี้ เอ้ยมันมีระบบคราฟของด้วยแหละแต่ผมหาไม่เจอนะครับว่ามันอยู่ไหนเนาะโอเค เกมนี้ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็มันอยู่แหละ แล้วก็มี quest พิเศษนะครับผมถ้าท่านผู้ชมมาเล่นช่วงนี้เนาะก็จะเป็น Special Mission ก็แนะนำให้ทำให้หมดนะครับเพราะว่าจะได้สัตว์เลี้ยงการันตี5ดาวเลยนะครับผมซึ่งมันโคตรจะคุ้มเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ มาก่อนเราจะปิดคลิปเราจะมาเปิดกาชากันนะครับผม ซึ่งกาชาจะมี3ตู้นะครับนั่นคือตู้สปิริตหรือตู้สัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองแล้วก็ตู้เป็ดตกปลาแล้วก็อุปกรณ์ตกปลานะครับผมแล้วก็ตู้สุดท้ายนะครับนั่นคือตู้แฟชั่นนะครับ ซึ่ง3ตู้นี้มันจะต่างกันมากๆเลยนะครับผมคือถ้าใครอยากหาอะไรก็ต้องเปิดตู้นั้นนะครับแล้วก็ตู้ material ซึ่งผมก็จะใช้เหรียญฟ้านะครับเหรียญฟ้าหาจากไหนก็จะเป็นเหรียญแต้ม friend point เนาะ ผมมีตั๋วอยู่นี่ใช่นี่นะครับผมมีตั๋วอยู่ นี่เป็นกล่องอุปกรณ์เปิดไปก่อน กล่องพวกนี้ก็หาได้จากการตกปลานะครับผมแล้วก็ login รายวันเนาะ อ่ะโอเค มาเรามีจำนวนเพชรอยู่ทั้งหมด684เพชรเนาะเปิดอันไหนดีอะ คือตอนนี้เนี่ยเรียกว่ายังไงดีของผมอะเบ็ดตกปลา สายสลิงแล้วก็ ที่ แล้วก็เกี่ยวเนี่ยมันแค่3ดาวกับ2ดาวแล้วก็แฟชั่นผมมีแค่2ดาวเท่านั้นด้วยนะครับ แต่แฟชั่นแบบ accessory นี่คือ4ดาวครบแล้วซึ่งถ้าจะเอาให้คุ้มเนี่ยผมคิดว่าจะเปิดเบ็ดตกปลาเพิ่มนะครับผมถึงจะคุ้มเนาะ แล้วก็สปิริตนะครับสปิริตก็จะใช้ค่า cost ทีมด้วยค่า cost ทีมในการเพิ่มก็คือ level up นะครับผมถ้าเรา level up เราก็จะได้ค่า cost ทีมเพิ่มเนาะ แต่สปิริตผมแบบได้มาก็ใส่ไม่ครบอะเพราะว่ายังไม่พอนะ โอเคงั้นเรามาเปิดไอ้นี่ก่อนแล้วกันเปิดแบบ Fishing Gear นะครับผมมา10รอบนะครับป้ายถ้าเราเปิด10รอบเนี่ยการันตี4ดาวเลยนะครับผมถือว่าโคตรคุ้มเลยนะการันตี4ดาวอะ มา ก็ขออันอย่าซ้ำนะครับผม หัวหนึ่ง โอเค อันนี้สีฟ้าคือ3ดาวนะครับผมสีขาวคือ2ดาวเนาะ แต่แม่งโอกาสออกมันเยอะน้อยมากเลยนะกับ4ดาวอะ3ดาววันนี้เป็นอะไรเอ่ย ที่เก็บเดี่ยวอ่ะ โอเคได้อยู่แต่4ดาวล่ะขออะไรอะไรเอ่ย โอเคนะครับผมสวยมากแต่ขอนะฮะ อู้ อีคลิปเลยนะครับตะขอ อู้สวยว่ะ แล้วของผมเต็มด้วยนะ <laughs> ของเต็มด้วยโอเค โอ้4ดาวเอ้ยแฟชั่นไหมล่ะ รู้สึกว่าแฟชั่นแม่งแบบต้องเอาแล้วว่ะแฟชั่นอะเพราะว่านะมา เลยเปิดแฟชั่นต่อดีกว่าแม่งอยากได้ชุด4ดาวอะ แฟชั่นก็เพิ่มค่าพลังโจมตีให้ผมด้วยนะครับผมซึ่งมันดีมาก เฮ้ยสี่ดาว2อันสวยมาก อันกลางเนี่ยก็การันตีป่ะวะใช่ปะหรือไม่หรือมันไม่ได้การันตีวะอันกลาง นี่ไงการันตีสองอุ้ยชุดนะครับสวยมากชุดเหลือผมขอทรงผมหน่อย โอ้โหขอได้ตามสั่งว่ะ สุดยอดจริงๆอะไรวะเนี่ยนี่ดวงเหรอนี่คือดวงใช่ไหม โอ้เพิ่มมา 3,000 ชุดเพิ่มอีก 3,000 โอ้พระเจ้า เอาว่ะเมื่อกี้แม่งชุด4ดาวว่ะท่านผู้ชมสุดยอดว่ะ ขาดแล้วเนี่ยแต่ขอเก็บเดี่ยวโอเคมา เปิดดีไหมวะไม่หรือสปิริตดี ถ้าเปิดสปิริตก็แต่ยังใส่ไม่ได้อะแม่งเอ้ย ไม่เป็นไรแม่งของเริ่มฟูแล้วเอามาเปิดสปิริตเลยแล้วกัน คลิปนี้แม่งดวงดีจังวะแม่ง เปิดอะไรได้อย่างนั้นได้ตามขอเลยเว้ย เฮ้ยเดี๋ยว5ดาว3ตัวฮะ เดี๋ยวดิฮัลโหล เฮ้ย บ้าบอล่ะ5ดาว3ตัวเนี่ยนะเดี๋ยวดิ what the hell โอ้โห เย็ดโด ดวงดีเกินเฮ้ย นี่มันอะไรดวงเหรอเฮ้ย5ดาวมันไม่ได้ง่ายมันไม่เคยได้ง่ายขนาดนี้มาก่อนนะเว้ยทำไมมันได้ง่ายเงี้ยฮัลโหล5ดาว3ตัวเลยเหรอพระเจ้า what the fuck โอ้โหไม่ต้องเปิดแล้วมั้งเนี่ยกาชาเนี่ย เฮ้ยแต่เหลืออันนี้ต้องเอาอันนี้เพิ่มนะครับเพราะว่ายังไม่4ดาวเลย ถ้าได้4ดาวมาก็ถือว่าเจ๋ง โอ้แต่อันนี้แบบอันนี้คือของที่แบบแม่งของเต็มอ่ะอย่าต้องไปเพิ่มช่องแล้วอันนี้ special offer แล้วเนี่ย ของอัพตัวละครโอ้ช่างมันแม่ง โอเค มา fishing gear อันสุดท้าย ขอสายสลิงอะไรก็ได้ที่เป็นสีดาวขอสักอันหนึ่งมา เฮ้ยคลิปนี้โคตรคุ้มเลยว่ะแม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย4ดาว3อัน what the fuck ฮัลโหล อีกแล้วเหรอเฮ้ย ดวงมันมาจังวะเฮ้ยทำไมมันดีไงเฮ้ย4ดาว4อัน what the hell what ฮะฮัลโหล เฮ้ยเฮีย เฮ้ยโคตรดี what the fuck เฮ้ยแล้วได้มันเสร็จด้วยนะโอ้โห อย่างวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมคลิปนี้มันคุ้มอย่างเงี้ย what the fuck เมื่อกี้5ดาว3ตัวนี่4ดาว3อัน what อ๋อของเต็มใช่เชี่ย โอ้โห อย่างวะ โหล นี่มันเกิดเชี่ยอะไรขึ้น ไปโปรโมทของอัพของไปอัพของไปยัดไปแม่งเอ้ย งงหมดแล้วนี่มันเกิดเชี่ยอะไรขึ้นบนโลกใบนี้เนี่ยทำไมกูดวงดีอย่างงี้ What the fuck คุ้ม คุ้มเกินคุ้ม คุ้มชิบหายเลยเฮ้ย ทำไมมันคุ้มอย่างเงี้ย What the fuck บางทีก็เกินไป โอ้โห เหี้ย What the fuck happening นี่มันอะไรวะเนี่ยทำไมมันดีอย่างเงี้ย โอ้โห เอาของเต็มอีกแล้วเหรอ โอ้ของเต็มบ่อยจังวะ โอ้โห แล้วเซตคืออะไรเซตอันไหนมันดูยังไงว่าเซต คือแบบอะไรวะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นโอ้สีดำทั้งตัวเนี่ยแม่งเอ้ยของอะไรวะเนี่ย โอ้โห อยากเพิ่มช่องวะเอาใช้เพชรไปเลยก็ได้อะไม่เป็นไร โอ้โห คลิปนี้แม่ง success ชิบหายเลย อะไรวะ What the fuck happening โอ้โห โอเคนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการเปิดกาชาที่รู้สึกว่า ดวงตัวเองน่าจะหมดแล้วแหละไม่มีทางที่ดวงผมจะดีกว่าไปกว่านี้แล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ไอ้เหี้ย ฮัลโหล ใครจะไปคิดว่ากูจะดวงดีอย่างงี้วะเนี่ยแม่ง ปกติมันต้องเกลือสิวะแม่งเอ้ย หรือว่าเพราะมันเป็นเกมเปิดใหม่มันเลยลงดีวะ ก็ช่างมันแล้วกันนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับผมท่านผู้ชมงั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ